สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าเครื่องมือวัดจากประเทศเยอรมันกันนะคะ หน้ากระเป๋าระบุแบรนด์ ROECKLE นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า ส่วนด้านหลังก็จะระบุชื่อโมเดลไว้ค่ะ กระเป๋าเป็นเคสพลาสติกสีดำมีมือจับแล้วก็มีตัวล็อกทั้งสองข้างนะคะ เมื่อเปิดออกมา ก็จะเจอกับเครื่องมือค่ะ ซึ่งจะมีชื่อเรียกนะคะว่า MICROLEVEL Electronic Square Type Precision Spirit Level ค่ะ ชื่อยาวมาก หรือเป็นตัววัดระดับวัดองศาวัดมุมแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีพอร์ตสำหรับเสียบกับสายเคเบิลค่ะ ในกระเป๋ามีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับชาร์จไฟเข้ากับแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวเครื่องค่ะ ส่วนนี้จะเป็นลักษณะ USB dongle นะคะ จะเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธค่ะ เอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์นะคะ และที่โฟมนะคะ มีเลเซอร์คำว่า MICROLEVEL ไว้ด้วยค่ะ พิเศษมากๆเลยค่ะ ที่ฝาของกระเป๋าจะมีเอกสารถูกเก็บไว้ด้านหลังโฟมกันกระแทกนะคะ จะมีคู่มือการใช้งานมาให้ค่ะ จะบอกข้อมูลของเครื่องมือและวิธีการใช้งานด้วยนะคะ เป็นภาษาเยอรมันและก็ภาษาอังกฤษในเล่มเดียวกันค่ะ บอกอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ฟังก์ชันที่มีนะคะ นี่เป็นใบแสดงสินค้าค่ะ รุ่นที่รีวิววันนี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของแอปพลิเคชันที่ใช้ลงที่มือถือเพื่อเชื่อมต่อข้อมูลค่ะ ก็แนะนำว่าให้เก็บคู่มือการใช้งานไว้กับกระเป๋านะคะ จะได้ไม่สูญหายนะคะ
Lady Engineer.
ข้อมูล Technical Spec ของ MICROLEVEL ตัวนี้นะคะ จะมี Dimension นะคะ ด้านกว้าง 150 มิลลิเมตร ส่วนสูง 150 มิลลิเมตร เช่นกันค่ะ หน้าจอจะเป็นภาพสีนะคะ มีขนาดประมาณ 1.8 นิ้วค่ะ น้ำหนักของเครื่องมืออยู่ที่ 2.2 กิโลกรัม ไม่รวมกระเป๋านะคะ ถ้ารวมกระเป๋าจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ความไวของการวัดนะคะ ของเครื่องมือตัวนี้อยู่ที่ 0.02 mm/m ค่ะ ช่วงการวัดหรือ Measuring Range นะคะ อยู่ที่บวกลบ 15 ดีกรีหรือ 15 องศานะคะ หรือเทียบเป็นประมาณบวกลบ 261 mm ทับ m ค่ะ MICROLEVEL รุ่นนี้นะคะ จะมีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดลงในมือถือนะคะ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ เชื่อมต่อข้อมูลผ่านทางบลูทูธค่ะ แอดมินได้ทำการดาวน์โหลดแอปไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ จะเปิดแอปให้ดูเพื่อเทียบกับค่าการวัดบนหน้าจอแสดงผลของตัว MICROLEVEL นะคะ โทรศัพท์มือถือและตัว MICROLEVEL จะเชื่อมต่อกันด้วยบลูทูธนะคะ แล้วก็จะแสดงค่าแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เมื่อเราเอนเครื่องมือมาข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นมีสัญลักษณ์ตรงนี้บอกว่ามันมีความเอียงนะคะ เอนไป ทั้งขึ้นทั้งมือถือแล้วก็ตัว MICROLEVEL นะคะ เอนไปข้างหลังก็จะมีสัญลักษณ์บอกค่ะ เพื่อให้เรารู้ว่านะคะ ฐานของเครื่องมือมีการเอนเอียงอยู่ค่ะ ไปข้างหน้าหรือข้างหลังแบบนี้ค่ะ ทีนี้แอดมินจะทดลองเอียงเครื่องมือเพื่อแสดงให้เห็นค่าที่วิ่งบนหน้าจอนะคะ ปกติเราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้วางบนโต๊ะระดับหรือบนเครื่องจักร หรืออะไรก็ตามที่เราต้องการปรับระดับให้ได้ระนาบนะคะ เพราะถ้าโต๊ะระดับไม่ได้ระนาบการวัดขนาดบนพื้นโต๊ะนั้นก็อาจจะได้ค่าการวัดที่ไม่ถูกต้องค่ะ ในกรณีของเครื่องจักรนะคะ ถ้าไม่ได้ระนาบการใช้งานไปนานๆจะทำให้เกิดการเสียศูนย์แล้วก็ทำให้เครื่องจักรเสียหายได้ค่ะ จากที่ได้บอกนะคะ สเปคของรุ่นนี้จะมีช่วงการวัดอยู่ที่บวกลบ 15 องศา หรือบวกลบ 261 มิลต่อเมตรนะคะ บนจอแสดงผลนะคะ ก็จะแสดงคำว่า out of range ขึ้นมา แต่บนมือถือ iOS เครื่องนี้นะคะ จะแสดงค่าการวัดบนหน้าจอค้างไว้ เป็นลักษณะตัวเลขจะไม่วิ่งต่อไปค่ะ แอดมินจะลองหมุนเครื่องมือให้ดูหลายๆด้านนะคะ แล้วก็ลองสังเกตค่าตัวเลขที่แสดงบนจอแสดงผลค่ะ อาจจะเอียงซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบหน่อยนะคะ แล้วก็ ดูว่าการทำงานแล้วก็การวิ่งหรือว่าความไวของเครื่องมือตัวนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ขึ้น out of range นะคะ ถ้าเราหมุนเครื่องมือมาลักษณะตั้งฉาก จากเดิมก็คือจะขึ้น out of range นะคะ แต่มือถือจะค้างค่าไว้ เมื่อเรากดที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องติดกัน 2 ครั้ง เครื่องมือจะเข้าไปที่ตัวเลือกฟังก์ชันต่างๆ หรือการตั้งค่าของตัวเครื่องค่ะ กดปุ่มเพื่อเลื่อนแล้วก็เลือกฟังก์ชันต่างๆนะคะ จะมีทั้งหมด 9 โหมดค่ะ ได้แก่ Base Length นะคะ Auto Shutdown Speaker Tolerance Firmware Decimal Mode Filter Mode Temp Diff แล้วก็ Calibration ค่ะ กดปุ่มเปิดปิดเครื่อง 1 ครั้งเพื่อออกค่ะ ต่อไปมาดูที่ปุ่ม Unit นะคะ เราจะกดเพื่อเปลี่ยนหน่วยการวัดค่ะ จะมีหลากหลายหน่วยให้เลือกใช้นะคะ การกดปุ่มหน่วยก็จะเปลี่ยนไปสังเกตได้จากหน้าจอแสดงผลแล้วก็บนโทรศัพท์มือถือค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ก็หน่วยการวัดก็จะวนไปเรื่อยๆ ค่าตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปตามหน่วยที่เรากดเลือกค่ะ ปุ่มตรงกลางนะคะที่เขียนว่า ABS/REL นะคะ ก็คือจะให้เราเลือกว่าต้องการจะวัดค่าแบบ Absolute หรือ Relative ค่ะ Relative ก็คือการอ้างอิงค่าการวัดจากจุดอื่นๆค่ะ จะมีสัญลักษณ์บอกบนหน้าจอค่ะว่าตอนนี้เราใช้งานฟังก์ชันไหนอยู่ค่ะ เมื่อเราต้องการปิดเครื่องนะคะ ให้กดปุ่มที่ปุ่มเปิดปิดค้างไว้ 2 วินาทีค่ะ เครื่องก็จะทำการปิดแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันก็จะโดน log off แล้วก็ปิดแอปไปโดยอัตโนมัติเช่นกันค่ะ